สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสารคดีเรื่องหนึ่งที่เอ่อชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยครับ เกี่ยวกับเงินที่เราใช้กันทุกวัน End of the Road: How Money Became Worthless สารคดีพาเราย้อนไปดูว่า เอ๊ะ ระบบการเงินโลกมันเปลี่ยนไปได้ยังไง ทำไมหลายคนรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงทางการเงินเท่าไหร่ แหล่งข้อมูลเราก็คือตัวสารคดีนี้เลยครับ มาลองแกะดูกัน
สวัสดีค่ะ คือประเด็นหลักๆ ที่เราจะดูกันวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะคะ จากระบบที่เงินเคยผูกกับทองคำเนี่ยมาเป็นระบบปัจจุบันที่เอ่อเงินมันไม่มีอะไรค้ำประกันแล้ว ซึ่งสารคดีเขาก็ชี้ว่ามันส่งผลกระทบมาถึงเราๆท่านๆ ในทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับ เรื่องมันเริ่มหลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ใช่ไหมครับ ที่มีการประชุมเบรตตันวูดส์ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ กำหนดให้ดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินหลักของโลกเลย ผูกกับทองคำไว้ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์
ใช่ค่ะ ระบบนี้ช่วงแรกๆก็ดีนะคะ มันสร้างเสถียรภาพทำให้ค้าขายระหว่างประเทศง่ายขึ้นเยอะ เพราะดอลลาร์ตอนนั้นก็เอ่อเหมือนทองคำไกล
เหมือนเป็นตัวแทนทองคำไปเลย
ๆ ใช่ใช่ค่ะทำนองนั้นแต่ว่าการแลกเปลี่ยนเป็นทองคำจริงๆเนี่ยเขาจำกัดไว้ให้เฉพาะรัฐบาลหรือธนาคารกลางต่างประเทศนะ แล้วทองส่วนใหญ่ก็อยู่ที่สหรัฐนั่นแหละค่ะ
อ่าฮะ แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ มันมาถึงตอนไหนครับ ที่สารคดีเรียกว่า Nixon Shock นะครับ
อ๋อค่ะ ก็คือช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สหรัฐเริ่มใช้จ่ายเยอะมาก ทั้งโครงการในประเทศเอ่อสงครามเวียดนามอีก ประเทศอื่นๆ ก็เริ่มกังวลไงคะ ว่าเอ๊ะสหรัฐพิมพ์เงินออกมาเนี่ย มันจะเกินทองคำที่มีอยู่หรือเปล่า
ก็เลยเริ่มเอาดอลลาร์ไปแลกทองคำคืน
ใช่ค่ะ ทยอยแลกคืนกันจนทองคำสำรองของสหรัฐเริ่มลดลงเรื่อย
แล้วนิกสันก็เลยต้องเบรก
ๆ ถูกต้องค่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีนิกสันก็ประกาศเลยบอกว่า ระงับชั่วคราวการแลกเปลี่ยนดอลลาร์เป็นทองคำ
แต่คำว่าชั่วคราวนี่คือ ยาวเลยใช่ไหมครับ
ยาวมาถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ในทางปฏิบัติมันคือการตัดขาดความเชื่อมโยงระหว่างดอลลาร์กับทองคำไปเลย ซึ่งจุดนี้สำคัญมากนะคะ เพราะสารคดีมองว่าทองคำเนี่ยเคยเป็นเหมือนเอ่อเครื่องมือคอยคุมวินัยการคลังของรัฐบาล
พอไม่มีตัวคุมนี้
ใช่ค่ะ พอไม่มีข้อจำกัดเรื่องทองคำรัฐบาลโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยก็สามารถที่จะขาดดุลงบประมาณได้ง่ายขึ้นเยอะเลย สารคดีชี้ว่าตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ มา สหรัฐแทบไม่เคยเกินดุลงบประมาณเลยนะคะ
โอ้โห แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของยุคที่เรียกว่าเงิน fiat หรือ fiat currency เต็มตัวเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ เงิน fiat ก็คือเงินที่เอ่อไม่มีสินทรัพย์จริง ๆ หนุนหลังแล้ว ค่าของมันมาจากคำสั่งหรือ fiat ของรัฐบาลล้วนๆเลยค่ะ
แล้วทีนี้สารคดีเขาเปรียบเทียบระบบปัจจุบัน โดยเฉพาะการทำงานของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด กับ Ponzi Scheme อันนี้มันยังไงนะครับ
อ๋อค่ะ คือว่ากันง่าย ๆนะคะ เวลาที่รัฐบาลสหรัฐต้องการเงินเนี่ย ก็จะไปกู้จากเฟด ซึ่งเฟดก็จะเอ่อสร้างเงินนั้นขึ้นมาให้ แบบว่าจากความว่างเปล่าเลยค่ะ แล้วรัฐบาลก็ออกพันธบัตรหรือ ไอ โอ ยู เนี่ยคืนให้เฟดเป็นหลักประกัน
สร้างเงินจากอากาศ แล้วรัฐบาลต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยด้วย
ใช่ค่ะ ต้องคืนพร้อมดอกเบี้ยด้วย
อ้าว แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาคืนล่ะครับเนี่ย
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญที่สารคดีชี้ก็คือ ต้องกู้เพิ่มไงคะ ต้องออกพันธบัตรใหม่ กู้เงินก้อนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เพื่อเอามาจ่ายคืนหนี้ก้อนเก่า บวกดอกเบี้ย มันก็เลยกลายเป็นวงจรที่หนี้สินโดยรวมมันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเวลา
โห ฟังดูน่ากังวลนะครับ หมายความว่าระบบนี้มันต้องโตขึ้นเรื่อย ๆ อยู่ตลอด
ใช่ค่ะ มันต้องพึ่งพาการสร้างหนี้ใหม่ที่ใหญ่ขึ้นตลอดเวลา แล้ววงจรนี้มันก็ไม่ได้อยู่แค่ในสหรัฐนะคะ ประเทศอื่น ๆ ที่ค้าขายกับสหรัฐ ได้ดอลลาร์มา ก็มักจะนำดอลลาร์นั้นกลับไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอีก
ก็เท่ากับช่วยให้สหรัฐกู้ต่อไปได้เรื่อย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นระบบที่พึ่งพาการหมุนเวียนหนี้แบบนี้ล่ะค่ะ
ๆ แล้วผลกระทบกับคนธรรมดาอย่างเราๆล่ะครับ การที่เงินมันถูกสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้
ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดก็คือเงินเฟ้อค่ะกำลังซื้อของเรามันลดลงเรื่อยๆไงคะ ของแพงขึ้น สารคดีเขาก็ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างสมัยก่อน ช็อกโกแลตแท่งละไม่กี่เซนต์หรือเติมน้ำมันไม่กี่ดอลลาร์ก็เต็มถังแล้ว
จริงครับจำได้ลางๆเหมือนกัน แล้วมันก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ สมัยก่อนอาจจะทำงานคนเดียวเลี้ยงทั้งบ้านได้ แต่พอเงินเฟ้อกัดกร่อนไปเรื่อยๆ หลายครอบครัวก็ต้องทำงานสองคน ลดการออม หรือบางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม เพื่อให้ใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม
อืม แล้วสารคดียังพูดถึงตัวเลขเงินเฟ้อทางการหรือ ซี พี ไอ ด้วยว่าอาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกจริง
ค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการปรับสูตรคำนวณ ซี พี ไอ ให้ตัวเลขดูต่ำกว่าความเป็นจริง ซึ่งเอ่อก็อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่บ้าง เพราะรัฐบาลก็จะได้ลดภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องปรับตามเงินเฟ้อ อย่างพวกสวัสดิการต่างๆ นะคะ
ๆ เข้าใจครับ แล้ววิกฤตปี สองพันแปด ล่ะครับ สารคดีมองเรื่องนี้ยังไง
เขามองว่า สองพันแปด เป็นแค่อาการค่ะ ไม่ใช่สาเหตุ
อ๋อ
รากของปัญหามันอยู่ที่ตัวระบบเงินเฟียตกับการสร้างหนี้ที่มากเกินไป การไปอุ้มสถาบันการเงินหรือ bail out ตอนนั้น ก็เหมือนแค่เอ่อยืดปัญหาออกไปไม่ได้แก้ที่ต้นตอ
แล้วถ้าเกิดระบบมันไปถึงจุดที่สร้างหนี้เพิ่มไม่ได้แล้วล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น
ก็อาจจะเป็น hyperinflation ได้เลย ถ้าความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์มันหมดไป
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วสารคดียังพูดถึงทองคำด้วย ว่าเป็นเหมือนคู่แข่งของเงินเฟียต
ใช่ค่ะ เขามองว่าทองคำคือเงินที่แท้จริงมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว และเป็นตัวจำกัดอำนาจรัฐบาลในการใช้จ่ายเกินตัว แล้วก็มีประเด็นที่เอ่อค่อนข้าง controversial นิดหนึ่ง คือเขาอ้างว่าธนาคารกลางตะวันตกบางแห่ง พยายามกดราคาทองคำกับเงิน เพื่อให้เงินเฟียตมันดูน่าเชื่อถือต่อไป
กดราคาทองคำทำยังไงครับ
ก็มีหลายวิธีที่เขาอ้างถึงนะคะ อย่างเช่น การเทขายทองคำสำรองออกมาเยอะๆ ในราคาถูก หรือการให้ธนาคารตัวแทนยืมทองคำไปขายในตลาด หรือแม้กระทั่งการบันทึกบัญชีที่ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่
อืม น่าคิดเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วเนี่ยสารคดี End of the Road ก็พาเราไปดูประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนมาก จากยุคที่เงินมีทองคำหนุนหลัง มาสู่ยุคเงินเฟียตที่มันก็ยืดหยุ่นดี แต่ก็ตามมาด้วยคำถามเรื่องความยั่งยืน และความเสี่ยงเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญที่สารคดีพยายามจะสื่อ ก็คือระบบปัจจุบันเนี่ยมันยืนอยู่บนความเชื่อมั่นเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าความเชื่อมั่นนี้มันสั่นคลอนเมื่อไหร่ ผลกระทบมันจะแรงมาก เพราะทุกสกุลเงินแทบจะผูกกับดอลลาร์อยู่
ครับ ฟังทั้งหมดนี้แล้วก็ชวนให้กลับมาคิดจริง ๆ นะครับว่า ตกลงแล้วมูลค่าที่แท้จริงของเงินที่เราใช้ใช้กันทุกวันนี้ มันคืออะไรกันแน่ แล้วในโลกที่ดูเหมือนจะมีความไม่แน่นอนสูงอย่างที่สารคดีว่าไว้เนี่ยเอ่อเราแต่ละคนควรจะเตรียมตัวรับมือกับอนาคตทางการเงินของเรายังไงดี อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่ต้องไปขบคิดกันต่อเองนะครับ